ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาล บทที่ 13 ในเย็นของวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่า ถ้าหากว่า มีบุคคลผู้หนึ่ง ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว กระทำความผิด ในศีลอาบัติปาราชิกข้อที่ 3 คือการ ฆ่ามนุษย์ หรือฆ่าคนนะเจ้าค่ะ บุคคลผู้นั้น จะต้องได้รับผลกรรมอย่างไร ตามกฎแห่งกรรม และถ้าหากว่า เราได้ออกบวช เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว รักษาศีล อย่างบริสุทธิ์ ไม่ต้องอาบัติ ปาราชิกในข้อที่ 3 คือการฆ่าคนนั้น จะเกิดประโยชน์ เกิดอานิสงส์เช่นไร กับเราบ้าง ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย ธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น ชาร์จพลังเติมพลัง เข้าสู่จิตของตน ให้สว่างไสว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ผ่อนคลายความคิดความกังวลทั้งหลายทิ้งไป ปล่อยใจให้เบาๆว่างๆยกจิตของตน อยู่สูงเหนือทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคลื่น แห่งความทุกข์ คลื่นแห่งวิบากกรรมต่างๆที่กระทบเข้ามา สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ก็เป็นเพียงแค่สภาวะ สมมติสภาวะสักแต่ว่า ผ่อนคลายจิตใจของลูกเถิด ทำจิตให้สว่างไสว แล้วจง พิจารณาธรรม ดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย มนุษย์นั้นเป็นสัตว์ประเสริฐ และประเสริฐมากพอที่จะสามารถฝึกฝนตนจนถึง การบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน มนุษย์นั้นประเสริฐมากพอที่จะสร้างจะสั่งสมบุญบารมี ทำคุณงามความดีให้เกิดประโยชน์ได้มาก ฉะนั้นมนุษย์จึงถือว่า เป็นกลุ่มดวงจิต ที่เป็น ผู้ที่มีโอกาสในการสั่งสมบารมี ทำคุณงามความดีได้หลายอย่าง การฆ่ามนุษย์นั้น จึงเป็นบาปที่บาปหนักมากกว่า การฆ่าสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นการออกบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ยังฆ่ามนุษย์ ด้วยความจงใจด้วยความเจตนาที่จะฆ่า ไม่ว่าจะฆ่าด้วยวิธีใดก็ตาม หากมีเจตนาฆ่าและฆ่าสำเร็จแล้ว พระภิกษุสงฆ์รูปนั้น ย่อมจะตกต่ำ ย่อมจะต้องเจอกับวิบากกรรมที่หนัก ดังธรรม ที่เราตถาคตจะกล่าว ในธรรมแต่ละประการดังต่อไปนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง บุคคลผู้ออกบวชแล้วเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว แต่ยังคิดฆ่าวางแผนฆ่า จงใจฆ่า ทำให้มนุษย์ผู้หนึ่งผู้ใดต้องตายไป พลัดพรากจากชีวิต ในกายมนุษย์นั้นไป นักบวชผู้นั้น จะต้อง ตกสู่นรกอเวจีมหานรก ชดใช้วิบากกรรมเวรกรรม อยู่ยาวนาน นักบวชผู้นั้น ได้ทำกรรมอันหนักให้ก่อเกิดขึ้นมา ทำให้ตนนั้น จะต้องทุกข์ทรมานยาวนานในนรกอเวจี ลูกเอ๋ย การทำบาปทำผิด ในขณะที่เป็นฆราวาส ทำผิดทำบาปด้วยการฆ่าคน ก็เป็นบาปที่หนักมากแล้วลูก แต่การที่เราเป็นพระภิกษุสงฆ์ เรานั้น ยังจะฆ่า ด้วยความจงใจฆ่าทำให้ชีวิต ของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งต้องตายไปนั้น นั่นก็เป็นบาปที่หนักมาก มากยิ่งกว่าฆราวาสโดยทั่วไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย บุคคลผู้สร้างกรรม ที่หนักเช่นนี้ ไม่มีที่อื่นเป็นที่ไปหรอกลูก นอกจากนรกเท่านั้น ต่อไปทำในประการ ที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ออกบวชแล้ว ผู้บำเพ็ญอยู่ใน รูปแบบของสมมุติสงฆ์แล้ว แต่ยังทำกรรมที่หนัก ด้วยการอาบัติปาราชิกข้อที่สามคือการฆ่าคน บุคคลผู้นั้น เขาจะต้อง ไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกยาวนานลูก คือไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกยาวนาน ต่อให้จะชดใช้กรรมในนรกแล้ว ก็จะต้อง กลับมาเกิดเป็น จิตวิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีผีไร้ญาติ หรือจะต้องมาเป็นเปรต อยู่ตามสถานที่ต่างๆที่ซ้อนกับโลกมนุษย์ เกิดเป็นอมนุษย์ทั้งหลาย เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆเวียนว่ายเวียนวนอยู่อย่างนั้น เป็นหมื่นชาติ ยาวนานหลายหมื่นชาติ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย กรรมที่เป็นพระแล้วฆ่าคนนั้น ย่อมส่งผลให้ไม่ได้เกิดเป็นคนอีก เป็นหมื่นชาติหรือหลายหมื่นชาติลูก จะไม่มีโอกาสได้กลับมาเป็นมนุษย์เลย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ออกบวชก็เพื่อแสวงหาทางหลุดพ้น แม้ต้องแลกด้วยชีวิตแห่งตนก็ไม่ควรฆ่าใคร ควรที่จะต้อง รักษาศีลเอาไว้ลูกเพราะเป็นกรรมที่หนัก หมดโอกาสในการกลับมาเป็นมนุษย์ เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานใช้กรรมหมด พอจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะต้องถูกฆ่าถูกทำแท้งกลับไปอีก ชดใช้วิบากกรรม ยาวนานจนในชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถที่จะมีร่างกายที่สมบูรณ์ได้ จะต้องเป็นพิการ หูหนวกตาบอดโรคภัยไข้เบียดเบียนเป็นบ้าเป็นใบ้ อย่างนี้ละลูก วิบากกรรมชดใช้ยาวนานลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ออกบวชแล้วเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ยังทำกรรมหนักด้วยการฆ่ามนุษย์ บุคคลผู้นั้น ย่อมขาดจากการเป็นพระในทันที ถือว่าไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว เป็นผู้ที่ ได้ทำกรรม ที่เป็นกรรมหนักให้เกิดขึ้น ต้องอาบัติปาราชิกขาดจากการเป็นพระ บุคคลผู้นั้นไม่สึกก็ไม่ใช่พระลูก กลายเป็น คนธรรมดาที่มีบาปติดตัวและเป็นบาปที่หนัก ยิ่งกว่า ฆราวาสฆ่ากันเองเสียอีก บุคคลผู้นั้น เป็นผู้ทำลายพระพุทธศาสนา เพราะตนนั้นเป็นพระ แล้วก็ทำผิดบาปในขณะที่เป็นพระ ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแต่เฉพาะแก่ตน แต่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่พระพุทธศาสนา ทำให้ความศรัทธาสั่นคลอน ทำให้ศาสนามัวหมอง ย่อมเป็นกรรมวิบากที่หนักลูก ขาดจากการเป็นพระ เป็นผู้ทำลายศาสนา เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างไม่ดี ทำลายศรัทธาของ ดวงจิตอื่นผู้อื่น ย่อมจะต้องชดใช้วิบากกรรมที่หนักลูก ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ออกบวชแล้ว เป็นพระภิกษุสงฆ์แต่ทำกรรมหนัก ด้วยการฆ่าคนนั้น ย่อมแน่นอนเลยลูก ว่าชีวิตจะมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ปัญหา มีแต่ความรุ่มร้อนเร่าร้อน ชีวิตจะมีแต่ความหายนะ มีแต่ความตกต่ำ ชีวิตจะต้อง เจอกับเรื่องราวมากมาย เข้ามา ทับถมเข้ามา ทำให้ชีวิตของตนนั้น หาทางออกทางเจอไม่ได้ นอกจากก้มหน้าก้มตา รับกรรมชดใช้กรรมอย่างเดียว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย กรรมจากการฆ่าคนก็หนักอยู่แล้ว แต่การเป็นพระและมาฆ่าคน หนักยิ่งกว่าเป็นร้อยเท่า ลูกเอ๋ย ฉะนั้นจงเว้นจากการ ทำผิดในแบบนี้เถิดลูก เพราะเป็นบาปที่หนัก ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกลองพิจารณาดูว่า ถ้าหากว่าเราออกบวชแล้ว เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว รู้จักยับยั้งชั่งใจตนเอง รู้จัก ทำให้ตนนั้น เป็นบุคคลผู้มีสติอยู่ในความสงบ ไม่ว่าจะเจอกับ บททดสอบอย่างไรก็ตาม รักษาศีลและอยู่ในกรอบของศีล ไม่ได้ฆ่าใคร ไม่ทำผิดศีลปาราชิก ลูกนั้น ก็ย่อมมีความสุขความเจริญความสงบ เกิดขึ้นในตัวของลูก ลูกรักษาศีล ศีลก็รักษาลูก ลูกป้องกันตนเองด้วยกรอบของศีล ศีลก็ป้องกันลูก คุ้มครองลูก ทำให้ลูกนั้น ไม่ตกต่ำไม่ต้องลงสู่นรกอเวจี ลูกนั้นย่อมมีชีวิตที่สงบสุข และมีโอกาสในการบำเพ็ญปฏิบัติ สร้างกุศลความดีอีกมากมาย ต่อไปทำในประการที่6หากลูกออกบวชแล้ว มีความอดทนอดกลั้น ถึงแม้จะเจอสิ่งยั่วยุทำให้เกิดความโกรธ ทำให้เรานี้จะต้อง เผชิญกับอะไรก็ตามแต่ลูกก็อดทน ไม่ฆ่าคน ไม่ทำให้ตนต้องอาบัติปาราชิกข้อที่3ลูกนั้น ก็จะผ่านบททดสอบต่างๆไปได้ เป็นบุคคลผู้ที่รักษา ความเป็นพระภิกษุสงฆ์ไว้ได้ เป็นบุคคลผู้ไม่ทำลายศาสนาให้เสื่อม ตามการกระทำของตน ไม่ทำลายศรัทธา ลูกนั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ รักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ ทำตนเป็นมนุษย์ก็ประเสริฐแล้ว ทำตนเป็นพระที่ดีก็ยิ่งประเสริฐไปอีก หากลูกนั้น ไม่ได้ถึงนิพพานในชาตินั้น ลูกก็จะได้มาด้วย มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติในชาติต่อไป การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมมีแก่ลูกและการเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ที่จะต่อยอดจนถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้นั้น ก็ย่อมจะมีแก่ลูกโอกาสย่อมจะมาถึงเป็นแน่แท้ เช่นนี้ละลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่7หากว่าลูกออกบวชแล้ว ลูกนั้น ประพฤติดีปฏิบัติดีไม่ทำผิดศีลผิดธรรม ด้วยการต้องอาบัติปาราชิก ลูกนั้นก็ย่อมสามารถ ที่จะรักษาความเป็นพระ ความเป็นผู้ประเสริฐพระภิกษุสงฆ์เอาไว้ได้เป็นอย่างดี ลูกก็จะเป็นพระที่บริสุทธิ์ บริบูรณ์ดีทั้งภายนอกภายใน และจะสามารถต่อยอด การทำความดีให้เจริญยิ่งขึ้นไป ตรงกับเป้าหมายในการออกบวช ลูกจะสามารถ ที่จะทำความดีให้เกิดขึ้นในความเป็นพระสงฆ์ของลูก ได้อีกมากมายเกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่ส่วนรวม เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นผู้ที่ ควรแก่การกราบไหว้บูชา เป็นผู้ที่คู่ควรแก่การเป็นองค์แทน แห่งองค์พระรัตนตรัยแก้วสามประการ ในพระพุทธศาสนาลูกเอ๋ย เช่นนี้ล่ะลูก ฉะนั้นความดีจึงควรรักษา เพราะความดีจะก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย ต่อไปทำในประการที่8ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกออกบวชแล้ว ทำตัวดี ประพฤติปฏิบัติดีอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรม ไม่ปล่อยให้ ความโกรธครอบงำไม่ปล่อยให้ อำนาจกิเลสครอบงำทำให้ตนนั้น ทำกรรมไม่ดีด้วยการ ฆ่าผู้อื่น ทำให้ตนต้องอาบัติปาราชิก ชีวิตของลูกย่อมจะมีแต่ความดี ความสุขความสงบ ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ตกต่ำ ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีปัญหาวุ่นวายเข้ามา ทำให้เดือดร้อนให้ต้อง ตกทุกข์ได้ยากต้องตกต่ำไป ลูกนั้น ก็จะสามารถ ใช้ชีวิตของลูกอย่างมีคุณค่าในการเป็นนักบวช และทำประโยชน์ได้มากมาย แก่โลก แก่สังคม สามารถที่จะทำประโยชน์ อันสูงสุดแก่จิตของตนและผู้อื่นได้ เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย ความดีกับความชั่ว แม้ดูผิวเผินก็เหมือนว่า ก็คือการกระทำเหมือนกันทำชั่วง่ายกว่าดีอีก แต่ผลที่ได้รับ ย่อมต่างกันราวฟ้ากับดิน ต่างกันคนละเรื่องเลยลูก ฉะนั้นจงรักษาความดีไว้เถิด ความดีจะได้รักษาลูก ต่อไปทำในประการที่9พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย เมื่อลูกได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจว่า สัตว์ทั้งหลายมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่สุด ประเสริฐเพราะสามารถ สั่งสมคุณงามความดีทำคุณประโยชน์ได้มาก และสามารถ ทำจนถึงซึ่งความหลุดพ้น ด้วยกายมนุษย์นี้ล่ะลูก พระพุทธเจ้าก็สั่งสมบารมีจากกายมนุษย์ ตรัสรู้ในกายมนุษย์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ก็สั่งสมความดีในกายมนุษย์ บรรลุธรรมในกายมนุษย์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย เกิดขึ้นก็ด้วยกายมนุษย์นี้แหละลูก เทวดาทั้งหลาย ก็เกิดขึ้นจาก กายมนุษย์นี้แหละลูก อาศัยกายนี้ในการสร้างสังสมคุณงามความดีมากมาย ฉะนั้นมนุษย์จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ประเสริฐ บุคคลผู้ใด พลากกายมนุษย์จากชีวิตโดยเจตนา ย่อมเป็นบาปที่หนัก โดยเฉพาะถ้าหากว่า ตนนั้นเป็นสมมติสงฆ์แล้ว ยังฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พรากชีวิตออกจากร่างกาย ย่อมเป็นบาป ที่หนักมากกว่าการที่ฆราวาสฆ่ากันเอง หลายร้อยเท่า เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลาย ลูกทุกคนที่มีโอกาสได้ออกบวชแล้ว จงระมัดระวัง อย่าปล่อยให้ความโกรธครอบงำ อย่าปล่อยให้ความโลภครอบงำ อย่าปล่อยให้ความหลงความรักครอบงำ จนทำกรรมที่หนักขนาดนี้ลูก ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อได้พิจารณาธรรมเหล่านี้แล้ว ก็พอจะเห็นโทษ อันหนักหน่วงที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าผิดพลาด เห็นคุณ ที่ถ้าหากว่าเรารักษาศีลข้อนี้ได้ จะเกิดประโยชน์แก่เรามากมาย ก็จงตั้งใจ รักษาศีลให้ดีเถิดลูก เราตถาคตบัญญัติศีลข้อต่างๆเอาไว้ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกตกต่ำ ตกไปสู่จุดที่ไม่ดีนั่นแหละลูก ฉะนั้นจึงไม่ควรละเมิดศีลทั้งหลาย เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ การฆ่ามนุษย์ก็เป็นบาป การที่เป็นพระและฆ่ามนุษย์ ก็ยิ่งบาป จะต้องตกสู่นรกอเวจีมหานรก ชดใช้กรรมยาวนานไม่ได้ผุดได้เกิด เมื่อครั้งกลับมาเกิด ก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ยาวนานหลายหมื่นชาติ และเมื่อครั้ง ได้กลับมาแล้ว ก็ต้องมาเป็นพิการ ก็ต้องมาลำบากเจ็บป่วย และเมื่อต้องอาบัตินี้แล้ว ต่อให้จะสึกหรือไม่สึกก็ขาดจากการเป็นพระ เป็นผู้มีวิบากกรรมหนักทำลายพระพุทธศาสนา จะต้องตามไปชดใช้วิบากกรรม จะต้องตามไป ชดใช้วิบากกรรม อีกยาวนาน ชีวิตมีแต่ความเดือดร้อน มีแต่ปัญหา มีแต่ เรื่องที่จะทำให้ตกต่ำ ถ้าหากว่าเรา อดทนอดกลั้น ต่อสิ่งยั่วยุต่างๆทั้งหลาย มีสติควบคุมตนเอง อยู่ในกรอบแห่งการรักษาศีล ไม่ต้องทำผิดด้วยการต้องอาบัติปาราชิกในข้อ3คือการฆ่ามนุษย์ เราจะไม่ตกนรก เราจะมีความสุขความเจริญ เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก หากไม่ถึงนิพพานในชาตินั้น เรานี้ จะสามารถ เป็นพระที่ดี เป็นพระที่ทำคุณประโยชน์ได้เกิดขึ้นได้มาก เราจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง และสามารถต่อให้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป จนสำเร็จ จนถึงความพ้นทุกข์ถึงนิพพาน ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ